วจีกรรมเนี่ยกูเห็นเป็นปัญหากันเยอะแยะไปหมด มันจะเป็นวจีทุจริตมึงต้องมีเจตนา ไม่มีเจตนามันเป็นวจีทุจริตได้ยังไงกูจะพูดคำหยาบได้ยังไงในเมื่อกูไม่ได้พูด มึงจะมายัดเยียดให้กูพูดได้ยังไง ถ้ากูด่ามึงมึงเข้ามาละลานกูแล้วกูด่ามึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ นี่สิบาปเป็นวจีกรรม กูเคยพูดคำนี้หรือเปล่าคำว่ามึงว่ากูในสังคมก็ยังใช้กัน อีกอย่างหนึ่งกูก็ใช้อยู่ในบริบทของกลุ่มกูเองสังคมกูเองกูพูดกับลูกศิษย์กู มึงจะมานับว่ากูพูดวจีทุจริตได้ยังไงในเมื่อกูไม่ได้พูดกับมึง ถ้ากูพูดกูมึงกับคนที่ไม่ยอมรับ กูในการพูดนั่นแหละกูจะพูดวจีทุจริตเช่นกูพูดกับมึงแต่มึงไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าไม่อย่ามาพูดมึงกูกับฉันฉันไม่ชอบเพราะไม่งั้นมันจะเป็นวจีทุจริตถ้ากูยังดึงดังพูดต่ออันนี้แหละผิด แต่นี่กูพูดกับลูกศิษย์ รับได้คือรับรับไม่ได้คือออก จบมันง่ายนิดเดียว หายหัวกระบาลไปแล้วมั้งเนี่ย ว่าไปตามหาควยแล้วมั้งเนี่ย บริบทของอาจารย์จำเป็นต้องสำรวมไหมคะหรือยังไง